สวัสดีครับและยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องลองรู้ดูเที่ยวอีกครั้งนะครับก่อนที่ผมจะพาทุกคนนะครับไปดูคลิปวิดีโอที่แนะนำสัตว์ป่าแต่ละชนิดในเดนมาร์กนะครับผมผมจะพาทุกคนไปสำรวจป่าในเดนมาร์กก่อนนะครับว่ามีสัตว์อะไรบ้างที่ผมพบเจอในวันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
ได้ยินเสียงไหมครับ อันนี้ก็คือเป็นเสียง อันนี้เป็นเสียงกวางนะครับ ตอนเย็นๆเนี่ยเขาก็จะร้องแบบนี้ครับผม เดี๋ยวเราไปตามล่าหาเขาเลยนะครับ ว่าเราจะเจอตัวเขาไหมปะ ในบริเวณนี้ไม่มีนะครับ สงสัยเขาเข้าป่าไปนอนแล้วครับผม เฮ้ยนั่นไงตัวนึง เจอแล้ว เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมลองซูมดู เห็นไหม ไม่เห็นหัว ยืนอยู่ อันนี้เป็นกวางพันธุ์ชนิดไหนก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวผมลองลงจักรยาน ก็เริ่มขยับแล้ว ไปแล้ว รู้ตัวแล้ว จริงๆผมก็ยังเห็นตัวเขาอยู่นะครับ เขาจะสีน้ำตาลนะครับ อยู่ข้างในนั้นนะครับ แต่ว่าผมไม่อยากจะเดินลุยแบบว่าหญ้าเข้าไปนะครับ เพราะว่ากลัวเห็บนะครับผม เพราะวันนี้ผมก็ลืมไปว่าผมใส่รองเท้าสีขาวมานะครับ ซึ่งรองเท้าสีขาวเนี่ยก็ไม่เหมาะกับที่จะมาเดินในป่าแบบนี้นะครับ เพราะว่าเขาดึงดูดเห็บนะครับ ที่เขาจะมาเกาะตามรองเท้าของผมนะครับ แล้วก็ พอ สวมใส่รองเท้านานๆเนี่ยเขาก็จะไต่ขึ้นมาแล้วก็เข้าไปในตัวของเราแล้วก็หาที่กัดนะครับผม เพราะฉะนั้น เดี๋ยวเราไปหาตัวต่อไปแล้วกันนะครับไป อ่าอยู่ข้างหน้านะครับผมผมเห็น กระต่ายสองตัวนะครับผมเขากำลังกินหญ้าอยู่ข้างนอกนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะไปใกล้เขาได้มากน้อยขนาดไหนนะครับไปไปดูไป เขารู้ตัวแล้วครับ วิ่งอุตลุดเลยทีนี้ วิ่งอุตลุดเลย วิ่งไปแล้ว วิ่งไปแล้วนะครับ เฮ้ยขึ้นไปแล้ว นี่ก็ไก่ฟ้านะครับ ไก่ฟ้า อยู่ไหน โอ้ไม่ทางเอ้านั่นไงกวางตัวนึง <laughs> สวัสดีครับกวาง เอาไปแล้ว หยองหยองหยอง ตัวผู้กับตัวเมียนะครับ ตัวผู้เขาจะมีสีนิดนึง แต่ว่าตัวเมียเนี่ยเขาก็จะ น่าเบื่อน่าเบื่อนิดนึงเนาะเขาก็จะไม่ค่อยมีสีครับ เดี๋ยวเราไม่กวนเขาดีกว่าเนาะเราไปดีกว่าครับผมไป ไปตามกันไป มาเข้าป่าเนาะครับพี่น้องผมก็ลืมว่าผมละใส่เกิบสีขาวนะครับผม กะบ่เบิ่ง บ่เบิ่งสถานการณ์เลยนะครับผมฟ้าวแห้งนะครับย่านมันค่ำผมก็เลย เอ่อ จับอันใดได้ก็เอามาโลดนะครับ <laughs> กลับไปนี่เนาะครับผมก็จะต้องอ่าตรวจเบิ่งเนาะครับว่ามีเห็บมีหยังบ่เนาะครับผมเพราะว่าอันตรายอีหลีครับถ้าเกิดบ่ตรวจเนาะ เดี๋ยวไปหาเบิ่งสัตว์ต่อกันเลยครับผมไป เสียงที่ได้ยินนะครับก็เป็นเสียงไก่ป่านะครับผม เขายังไม่รู้ตัวนะครับ เดี๋ยวเราลองย่องๆเข้าไปใกล้ๆเนาะ เขารู้ตัวแล้ว เห็นไหม สวัสดีครับน้องกวาง <laughs> ได้ยินเสียงกวางครับฝั่งทางนั้น มีตัวหนึ่งโดดหยองๆไปแล้วครับ ส่วนฝั่งทางนี้เนี่ยผมเห็นกระต่ายตัวหนึ่งครับผมเขาก็โดดหยองๆหนีผมเหมือนกัน <laughs> ตรงนี้นะครับเขาก็จะมีรั้วกั้นนะครับเพราะว่าเขาปลูกต้นไม้ใหม่นะครับจะเห็นว่า ต้นนี้นะครับผมอันนี้เป็นอีเทรนะครับเขาจะปลูกไว้เอาไม้นะครับผม อันนี้ไม่ใช่เสียงหมานะครับ มันเป็นเสียงหมาด้วยนี่เด้อ เสียงกวางนะครับ พอดีผมเห็นกวางตัวหนึ่งนะครับเขาเข้ามาในนี้นะครับผมไม่รู้ว่าเขาโดดเข้ามาทางไหนเนาะคือตรงนี้เนี่ยเป็นบริเวณที่เขามีรั้วล้อมรอบนะครับเพราะว่าเขาปลูกต้นไม้ไว้ แล้วมีกวางตัวหนึ่งนะครับที่อยู่ตรงนั้นแล้วเขาออกไม่ได้นะครับเขาพยายามออกเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะไปอยู่ใกล้เราจะไปใกล้เขาได้ไหมเนาะไป เหมือนเขายังออกไม่ได้นะครับ เห็นแต่ใบไม้ ไหวๆ ออกบ่ได้ติล่ะ เฮ้ยเขามาอย่างเขาก็ล้อมไว้อยู่ <laughs> ปะเดี๋ยวเราไม่กวนเขาดีกว่าเนาะปล่อยให้เขาหาทางออกดีกว่านะครับ สำหรับตรงนี้นะครับผมข้างหลังผมเนี่ยก็เป็นป่าสนนะครับผมที่ บางครั้งเนี่ยเห็ดเห็ดผึ้งนะครับเขาก็มาเกิดแต่บางครั้งเขาก็ไม่เกิดนะครับ เดี๋ยวเราไป ดูนะครับว่าจะมีกวางมีกระต่ายป่าแต่ที่สำคัญเนี่ย มีไก่ป่าแน่นอนครับเพราะว่าตรงนี้เขาจะ รู้สึกว่าเขาจะเลี้ยงนะครับผมก็คือเขาปล่อยให้อยู่ตามธรรมชาติเลยครับเดี๋ยวเราไปซุ่มดูว่าจะมีสัตว์อะไรนะครับไป กวางเยอะเลยครับตรงนี้ เยอะมาก หลายตัวเลยครับ เขากำลัง ยืนมองผมอยู่ ว่าแล้วว่าตรงนี้ต้องมีนะครับ เดี๋ยว เห็นไหมเอ่ยเห็นไหมโดดหยองๆแล้ว เป็นฝูงเลยครับตรงนี้ เขายังอยู่นะครับ เสียดายผมกล้องผมไม่ค่อยชัดนะ คงจะเข้าไปใกล้ไม่ได้ครับ เห็นไหมเห็นไหม อยู่ใกล้แล้วครับ เดี๋ยวเราลองลองเดินเข้าไปดูก็ได้ เขาจะวิ่งไหม ทางแล่นนั้นแล่นนี้อยู่แล้วล่ะ ไปแล้ว โหเยอะเลยครับ หืม โอ้โหเยอะมาก เป็นดงเลย นี่เป็นลูกนก หัวขวานนะครับ อยู่ข้างบนเห็นรูไหมครับ ตรงเนี้ยครับรูตรงนี้นี่รูตรงนี้ น่าจะเป็นลูกเขาที่อยู่ในรังอะครับ แล้วเขาก็ส่งเสียงร้อง เมื่อกี้ผมเห็นกระรอกตัวหนึ่งด้วยครับ ไปดูสิเขาอยู่ไหม เขาอยู่บนต้นนี้แหละ เฮ้ยนี่ไงนี่ไง สงสัยเขาลงมากินอะไรก็ไม่รู้ข้างล่างเมื่อกี้ เมื่อกี้นะครับผมเห็นไก่ฟ้าเขาวิ่งเข้าไปในทางนั้นนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะเจอตัวเขาไหมนะครับเป็นตัวผู้นะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ เห็นไหมครับเดี๋ยวเราลองซูมนิดนึง ไหนแล้ว อ๋อนี่เจอแล้ว อยู่ในดงเฟิร์นนะครับ เป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่รู้จักกับสัตว์ในประเทศเดนมาร์กแล้วน่ากลัวอย่างที่คิดไหมล่ะครับผมคิดว่าไม่น่ากลัวเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมจึงอยู่ได้ถึงขนาดนี้นะครับผมแต่ว่าพระอาทิตย์ก็ตกดินเรียบร้อยแล้วนะครับสี่ทุ่มแล้วเดี๋ยวผมต้องกลับบ้านแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมมากๆครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย